คณะกรรมการศาลเจ้าแม่ทับทิมมาโจ้ทางตลาดชนะสูตร บริจาค
แทนคณะกรรมการศาลเจ้านะฮะ
ครับ
ยินดีเรียนเชิญทุกๆท่านนะฮะ เรื่องโควิดนะฮะ ระบาดนะฮะเกิดการระบาด ตอนนี้ ทางโรงพยาบาลนะฮะหลายแห่งเหมือนกันนะฮะ อย่างเช่นโรงพยาบาลค่ายบางระจัน และโรงพยาบาลบางระจัน
ครับ
ทางคณะกรรมการมีความประสงค์ที่จะ
ครับ
ร่วมบริจาค ร่วมกับประชาชนทุกๆท่านนะฮะ
บริจาคน้ำดื่มใช่ไหมครับ
ชาวตลาด บริการน้ำดื่มนะฮะ
อืม
ก็เป็นจำนวนหนึ่งนะฮะ พอประมาณนะฮะ
อืมเป้าหมายต่อไปเนี่ยของคณะกรรมการศาลเจ้าตลาดชันสูตรจะทำอะไรมั่งอะครับ
เป้าหมายต่อไปเราก็มีนโยบายในการทางด้านสาธารณะนะฮะ
ดีมากครับ
มีความ ยินดีนะฮะ ที่ หน่วยงานต่างๆหรือว่า เกี่ยวกับปัญหาอะไรที่เราพอจะช่วยเหลือได้ เรามีความยินดีนะฮะทุกๆด้านเลยนะฮะ ทางด้านสังคมทางด้านสาธารณะ
ครับ
อะไรต่างๆนะฮะสาธารณประโยชน์นะฮะ ซึ่ง เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมทุกๆด้านเลยนะฮะ
ครับ
มีความยินดีทางคณะกรรมการเรา มีบุคลากรที่ ทำงานกันนะฮะเป็นที่น่าพอใจนะ ตอนนี้ก็ มีส่วนต่างๆที่ให้ความร่วมมือ เป็นอย่างดีนะฮะ ทางคณะกรรมการเรายินดีต้อนรับทุกๆท่านนะฮะ ที่ได้ทำงานร่วมมือกันนะฮะ
ครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ
ครับเป็นกำลังใจ
โอเคครับ
นายสมควรพันทองเป็นเจ้าที่ปอตึง
ครับ
จุดบรจันทร์
ครับ
เดี๋ยวสักครู่นะฮะ ขอเรียนเชิญผู้มีจิตศรัทธานะร่วมกันถ่ายรูปนะฮะเป็นที่ระลึกนะฮะ
วันนี้เจตนายังไงสนับสนุนยังไงครับ
ที่มาวันนี้คือต้องการเอาน้ำดื่มจาก
ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ พร้อมกันที่หน้าศาลเจ้าเลยนะฮะ
ชาวบ้านที่จะช่วยเหลือพร้อมกับการช่วยเหลือเพื่อจะเอาไปให้กับโรงพยาบาลค่าย
เราจะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะฮะ
บางระจันแล้วก็โรงพยาบาลบางระจันจำนวนเป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิด
ครับ
บางที แพทย์พยาบาลบางทีไม่สามารถที่บางทีออกไปไหนมาไหนมันลำบาก
อืม
น้ำดื่มน้ำท่าทุกวันนี้มัน ก็อันตรายกินกันอยู่ภายในบางทีเราก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพ
ครับเราทำหน้าที่ตรงไหนยังไงครับ
ร้านมาริจันช่างนะฮะ
ทำหน้าที่ผม ปกติ
โดยการนำของเจ๊ต้อยนะฮะบริจาคน้ำนะฮะ
ใช่ไหมครับผมเป็นหน้าที่อยู่ที่แยกไฟ 40ดูแลงานเรื่อง
3 แพ็คนะฮะ
ของอาสาอยู่แล้ว
ครับ
เลยมาคุยกับพวกอาสาพี่ๆน้องๆทั้งหมด
เจ๊ต้อยเจ๊ต้อย
ก็เลยลงมติกันว่าจะไปช่วยเหลือกัน
ครับตรงนี้รับบริจาคอะไรบ้างอะครับ
แล้วก็ ตรงนี้วันนี้มารับเราแค่เรื่องน้ำดื่มเพื่อเอาไป
อ๋อน้ำดื่มนะ
ช่วยเหลือกับ ที่โรงพยาบาลอย่างเดียว
ครับ อยากฝากอะไรถึงพี่น้องชาว สิงห์บุรีบ้างครับ
โรงพยาบาลแต่ละโรงพยาบาลทุกวันนี้ถ้าพี่น้องทุกคน
ตอนนี้ก็ทยอยนะฮะรายนามผู้บริจาคนะยินดีเรียนเชิญนะครับทุกท่านเลยนะครับ
ถ้าร่วมด้วยช่วยกัน น้ำดื่ม มันเป็นสิ่ง จำเป็น ยังไงช่วยเอาไปให้แต่ละโรงพยาบาลด้วยก็ได้เพราะว่าแพทย์
ตอนนี้ร้านพันเจริญนะฮะ
ทั้งแพทย์ทั้งพยาบาลเจ้าหน้าที่
ร่วมบริจาคนะฮะ มีความยินด
จะได้สะดีวกสบายนิดนึง
ร่วมบริจาคนะฮะจำนวน 15 แพ็คนะฮะร้านพันเจริญตลาดชันสูตรนะครับ
ครับสถาพรมีอะไรจะพูดไหม
ก็ เรา
อยากได้กำลังใจอะไรยังไงมั่ง
ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะฮะ
ก็อยากให้ช่วยส่งกำลังใจให้คณะทีมแพทย์ด้วยนะครับ
อ่า
ช่วยเป็นกำลังใจให้คณะทีมแพทย์ด้วย วันนี้เราก็ได้นำกำลัง มาจำนวนหลายนายเหมือนกันครับ
โอเค
มารับของเพื่อให้ กับทีมแพทย์ที่โรงพยาบาลบางจันและโรงพยาบาลค่ายบางจัน
400 ก็เป็น 500ไปทั้งหมดนะ
เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ